ใกล้ได้แล้วน้องการ สายไหม น้ำต้องมาไว้ หมูกัน มื้อใดกะ ตำ จิ้ม
ครับ
เอิ้นกด สายไหม ได้ ผ่านยัง ค่ะยายบ่ ทันได้อะไรเลย จ้อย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  มาเงียบแท้ <laughs> แห้ง จะเฝ้ารับจะเฝ้ารับ ลูกกตัญญู ยังไม่ได้บอกเขาเจ้าแล้วมื้อเช้านี่ ยังว่ามันเพิ่นสิฮู้ กำลังรับชมขอบคุณค่ะ อืมผู้ใด กำลังเสียง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อน้องตั้นขอบคุณ กำลังเสียง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อน้องตั้นขอบคุณ ไปของลูก สิรีบหนี จาก อีหลีล่ะ ดีทุกคนค่ะ ฮ้อน จ้ะไปรับลูกค้าเลยจ้ะ ไปรับลูกค้าเลยลูกไปรับลูกค้าเลย น้องตั้มคุยอยู่ครับ เอี้ยง สวัสดีครับเอี้ยงโมง ให้อายไปใส่ น้องเอี้ยงโมงนกกังแล้ว มาครับพี่ นี่นี่ครับผม ลูกสุริยา ยังไม่ถึงเวลา คนมากมายค่ะลูก ลูกเชิญขึ้นก็เจ้ากำลังไป ขัด ขัด นะ ข่อยอยากนอน <laughs> ส่วนวันนี้ข่อยอยากนอน <laughs> ข่อยคืออยากนอนคักแต่น้องกัน นะไปรับลูกค้าเลยจ้ะ ไปรับลูกค้าเลยลูกไปรับลูกค้าเลย อยู่จ้า หมูกันมานุ่มกลนนอนฟังอยู่ กินข้าวก็ไปกินข้าวลูกไปกินข้าวเลย มาเงียบแท้มาเงียบแท้น้องจอยว่ะ เตียง ตั้งเตียงหนึ่งป่า กำกับไป ก็ต้องพิมพ์นะลูกพิมพ์ สิเข้าไป ตักแล้วเด้อ ตรวจสอบ สิเข้าใจครับแม่ เตือน คิด สิทธิ์ครับผม ออกหมด กอดจอยจอยคนสวยน่ารัก ลูกสาวน่ารักของคนน่ะ กอดทุกคนในห้อง เตือนให้น้องของแป้งเอกจอย กอดกอดฟิตฟิตจ้าลูกจอย เชิญนะคะ โอ้ยมาแล้วคุณนายคนสวย ขอบคุณหลายๆบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายเด้อบัดบ๊ายบายสุรินทร์บุญปกกำลังรับชมไปปลุกน้องไหนน้องน้องนกการมาแล้วมันน้องนกการคุณเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสร้างเถอะเนาะแม่พิมพ์ขึ้นเอียงพี่ลบออกหมดเลยสุริยามีสีจอยจอยจอยกาแฟสดคอมเมนต์บ่ขึ้นได้ลาบงัวค่ะลูกสาวได้ลาบงัวกินก่อนเด้อง่วงง่วงง่วงรับก่อนกอดกอดลูกจอยจอยคนตำจิ้มสุริยาสายไหมเออคนสายไหมวันจอยขอบคุณค่าคนสายไหมเมียนบ่ไปน่ารักแม่กอดอย่ารีบทุกทุกคนเด้อเมื่อก็ง้อบ่ได้นี่หรือว่านอนหลับหรือว่าให้แม่เพิ่มเสียงคุณสมัยสมัยสุวลีถือพ่อน้องเอียงไม่อ่านถือบ่คุณวิไล วิไลวิไล จะขึ้นดีดีเหมือน ของ โอ้ยลูกโอด่าคน เออ ตรวจสอบบ่ผ่านตรวจหยังสอบบ่ผ่านหรอกค่ะ อยู่